ไม่ได้อินไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะไม่แบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออจริงๆแล้วว่าเราจะต้องเอาเก้าอี้โต๊ะเลยเหรอ
สองสาม
อึ๊บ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 
โอเคได้เลยครับ
โอเค
พี่แบม
เราจะบอกว่าจะไปเพื่อนที่จะเข้ามาจอย
ฮะอ๋อได้แต่พี่ไม่แต่พี่นั่งตรงนี้ได้นะมาดิมาพี่จูมา
ไม่แต่เดี๋ยวเสียงมันจะ
พี่ก็เล่นเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
เสียงมันจะตีกัน
นั่งเลยพี่ใหม่
อุ้ยคุณหนูขอโทษ
มาเลยครับ
อยากเจอพี่ใหม่
พี่บอลมาเลยครับ
ขอโทษค่ะขอโทษ
ไม่แต่เราจะคุยกัน
เรา
เป่าเค้กเสียงมันตีมันไม่ชัวร์
ไม่เป็นไรลูก
แม่นั่งไหมครับแม่นั่งในไหมครับ
ไม่เคยนั่งที่พื้นได้เลย
พี่น้อง
สวัสดีครับ
รู้สึกว่าไลฟ์อยู่มั้งคะ
ไลฟ์อยู่ครับ
อ่านที่พื้น
โอเค พยายามหาที่ให้กับตัวเองนะครับ ทุกคนต้องเอาตัวเองรอดนะครับ
ฮัลโหล
เข้ามาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเลยครับพี่ปันสวัสดีครับ
ตอนนี้เสียงมันสะท้อนไหมคะ
ความวุ่นวายยังคงเดิม ใช่ครับผม
เข้าเลยครับแม่
สนุกไหมครับ ตอนจบของใจพิสุทธิ์ครับ
จูบจูบจูบ
ตอนจูบหรือว่าตอนจบอ่ะอ่ะ
ตอนจูบหรือว่าตอนจบ
นี่ไงผมอยู่มุมนี้
คุณโปเกตเก่งมาก
ทุกคนมาเข้ากล้องให้เขาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ให้แฟนคลับทำมาให้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้โห
นี่เดี๋ยวช่วยดู
สวย
ใจพิสุทธิ์ครับ ว้าว
อ๋อเหมือนเสื้อเลย
ใช่เหมือนลายเสื้อนี่ไงเราใส่มา เราใส่เสื้อมา
เนี่ยรอบๆมีหมาใจแมวโจมหิ่งห้อยเท็ดดี้ด้วย
ใส่แมวนี่ไงหิ่งห้อยเต็มเลย หิ่งห้อยเต็มเลย
Good job everyone
Job.
Yeah
เดี๋ยวเราต้องมีสองจอ
ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับ ใจพิสุทธิ์จบ พี่จ๊อบเริ่มเลยครับ
รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็เสียใจครับ
ครับผม
ครับ
ขอโทษค่ะ ละครมามืดมาก
รู้สึกยังไงครับที่หนูใหญ่เห็น
ใจหาย
ว่าเป็นคนดีสักที
เป็นคนดีสักที
แก๊งแมวน้อยของน้าไลมารายงานตัวค่ะ เทศเล่นเป็นโรนาจักร เล่นเป็นตัวเอง
ฮะอะไรนะ เล่นเป็นตัวละครครับเป็นตัวละครครับผมเป็นนักแสดง
เดี๋ยวจอยเข้าไปนะ
ได้
ค่ะ
ได้พี่
request มาใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้โอเค
พี่พลเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ
เอ้ย
ครับชอบ
พี่น้ำพึ่งครับเป็นยังไงบ้างครับ
happy มากเลยค่ะ
นี่
รักทุกคน
ครับผม
ละครสนุกมากใจหาย
คอมเมนต์ได้ชัดมากจากระยะนี้
พี่อุ้มน่ารักมากเลยกรีดพี่พลมีคนกรีดด้วยเย้
เอามีฟิลเตอร์ด้วยอะทำไง
คิด ถึงใจชายพลชายพี่ครับผม
ทำไม
เอ๊ะฟิลเตอร์มาจากไหนรักมากรักแอนนี่ไปไหนคะ
อันนี้ไปไหนครับ
อันนี้ทำงานครับ
ใช่ติดภารกิจ
นี่ทำงาน
เหมือนกินเทียนนะ
ยังไม่อยากให้จบเลย อยากให้มี 30 ตอนค่ะ พี่นกเขาบอกอยากให้มี 30 ตอน
ใหม่ค่ะ
ไหวไหมครับ 30 ตอน
จัดค่ะ
อยากเห็นผู้จัด อยากเห็นพี่นก
ทำผม
พี่ใหม่ไปไหนอ่ะ
คิดถึงใจพี
ละคร
โลกเราก็คิดถึงใจพี่สุด
คิดถึงแล้ว
แจ็คกับแอนนี่เคมีเข้ากันมากนะ
นี่เคมีเคใจครับ
มีแค่ใจนาง
อย่าครูทรงสมรอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ ไปห้องน้ำแวบหนึ่งเดี๋ยวกลับมา
แวสเลย
แวบหนึ่ง
จ๊อบตัดผมใหม่เหรอจ๊ะ
พี่นกทุกคนน่ารักมาก พี่นกหายพี่นกทุกคนอยากเจอ
นี่
มีแต่คนเรียกร้อง
พี่นก
พี่นกครับพี่นกเข้ามาเลยครับ
วันนี้มีคอนเสิร์ตที่ตูน
บอดี้สแลมเหรอ
เร็ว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 
เข้ามาเลยครับพี่นกนี่
ต้อง accept แบบ
นี่ไงอ่ะ
ผมหน้าอยู่ใกล้ขนาดนี้
คิดถึง นะคะดีใจ
accept แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
accept
แต่ว่า
จากทีม supporter ค่ะ วันนี้เราทำภารกิจสำเร็จแล้ว
เเป็นไงครับคุณโปเกตถูกไหมครับ
คือเนื่องจากว่า จอเรา ไม่พอครับเราเลยวิ่งมาจอนี้กัน
วันนี้
อัดแน่นเหลือเกิน
ด้วยกลับมากรุงเทพแล้วนะคะ
กินข้าวฟรีฮะทุกคน
ไม่ต้องห่วง
ขออีกสัก30บวกบวกบวกตอนได้ไหมคะ
ถามผู้จัดเลยครับ
อะไรคะ
เขาบอกว่าขออีกสัก30ตอน
บวกบวกบวกตอน
ชูก็ชูนะฮะ
เราจะมี special episode
สามใจพิสุทธิ์ภาค2ภาค3
รอค่ะ
ไม่ก็ได้นะ มันไม่เห็นละ
หอม
หอมอยู่
แต่หอมมาก
เข็มหอมมาก พี่ใหม่แล้วทุกคนตามหาคุณแม่อยู่
หรือเราคนเลือก
เข้ามาเลยครับ
ทุกคน
ตัวเองนะนี่สวัสดีครับ
มามี
พี่พลกับบทชายจีประทับใจมากค่ะ สนุกมากอยากดูต่ออีก
เขาถามว่าคุณเกดแต่งงานหรือยัง
รักอนง
รอให้คุณฉัดแต่งอยู่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณฉัดเขาแต่งจริงๆนะ
นี่เราจะตัดเค้กโชว์หรือเปล่าคะเนี่ยเขาถามว่าตัดเค้กกี่โมง จัดปีสุดจะมีแฟนไหมคะ
เออจุดเค้กเลยมีเค้กอยู่นี่มีเค้กอยู่ที่ห้องนู้นมีเค้ก
ใช่เราก็ต้องอ่ะโชว์
เป่าเทียน
เออ ยังไม่เห็นจุดเลยจุดเลย
ไม่มี
ไฟครับ
เซนแต่เซนต้องเดินมาเป่าด้วยกัน
ฮะ
คนคอพี่เยอะมากเดี๋ยวผมลองเข้า
เอามาสไลด์ออกมาก่อนครับ
ขอโทษนะคะทุกคน
request เหรอ
สไลด์กับสไลด์
request ให้มันเป็นช่องอีกช่องนึงมันจะยาว
ได้ครับ
อันนี้มาว่าปิดอันนี้ก่อน
ไม่จะได้เป็นสี่ช่อง request มา
no อันนี้มันได้สี่ช่อง
ไม่ต้องผม request ยังไงอ่ะ
อันมาหาก็ได้
แล้วเสียงมันจะไม่นี่เหรอ
เราก็ mute ไง
ยังไงวะเดี๋ยว
สารคนดู
เขาชอบดูตลกจุดเทียนแล้ว
ให้เขา request มันจะได้เป็นช่องยาวจะได้เห็นเค้กอยากเห็นเค้กแล้วทุกคน ใจพิสูจน์จบแล้ว
ใช่ ได้ไหมได้ไหม
แล้วคือปิดเสียงหมดเลยอ่ะ
อ้าว เสียงหายหมดเลยตอนนี้
ฮัลโหล อ๋ออาจจะสัญญาณ delay นิดนึง
ใช้ True 5G หรือเปล่าครับ
ว่า tie-in หรอ
โอ้พรีเซนเตอร์พรีเซน
ออกไป
ใจเย็นใจเย็นแบบใจเย็น
อย่าเฟลเฟล
สับแล้วโอเค แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหมอ่ะเขาได้ยินเสียงเราไหม
ฝั่งนู้นน่ะไม่ได้ยินเลยตอนเนี้ย
เออตอนนี้ เสียงเหมือนหายไปเลยอ่ะ
โอเคได้แล้ว
มาแล้ว
เราพูดได้ไหม
เออ ฝั่งนู้นได้ยินเสียงฝั่งนี้ไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินโอเคครับ เยี่ยมเลย
โอเค วันเกิดใครครับ
Happy birthday
Day to you.
Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you. Hey.
Yeah.
ในวาระโอกาสนี้
น่ารักมากๆเลยค่ะ detail มาก detail มาก
เอาเค้กป้ายหน้าอุ้มเลยพี่
เอาเลย
มีที่ตัดอยู่ด้วย
จุกงานอันนี้เป็นเทียน
ใช่ไหมครับ
กัดเลยพี่
ทีนี้มันเป็นโฟมอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้ค่ะ
อยากเห็นอุ้มเอาหน้าโขกเค้ก
เขาบอกว่าไม่ได้เล่น
บอกว่าไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะ
ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ผมว่าผมน่าจะ
ได้ยินเสียง
เราได้ยิน
ผมออก
แต่เราได้ยินเสียงฝั่งห้องนู้นไปแล้ว
ผมออกแล้วผมออกแล้ว
เชิญเจ้าบ่าวและเจ้า
พอมันซ้อนกันสองอันแล้วเสียงมันดีใช่ไหม
เชิญพี่เชษและพี่อุ้มนะคะ
เราตัดด้วยกันเราตัดด้วยกัน
<laughs>
โอเค
ให้เทพอยู่ข้างล่างให้เทพอยู่ข้างล่าง
อ๋อพี่ไม่เปรียบพี่ไม่เปรียบ
บอกแล้วนะ
เว้ย
ขอให้ทั้งคู่อยู่เป็นร่มโพล่มไทรกันตลอดไป
ก็ขอให้งานแต่งงานอันนี้เขาได้เห็นแล้วเนี่ย
อ๋อเราว่าเราสั่งงานแต่งงานได้
จำลองจำลอง
คุณพ่ออวยพรหน่อยครับ
คุณพ่อคุณพ่ออวยพร
ขอให้ถืออะไรนะอะไรนะ
จะได้กินเรียกอ่ะ
ไม่เข้าใจครับยิ้มหวานไปก่อนครับ
ไม่มีอะไรมาก
เอาแม่
แบ่งด้วย
บ้านนั้นตัดแล้วบ้านนั้นเอามาให้บ้านนี้กินด้วยนะ
รออยู่
ก่อนแล้วนอกจาก
อยู่ในมวยเหนื่อยมากเลยค่ะ
พี่ผานอวยพรลูกหน่อย
ตัดเค้กเร็วๆลูก แม่ขอภาคสองเลยละกัน ใจพิสุทธิ์สอง
รอค่ะ
ทำไมเนี่ย
พี่สาว
กังวลอยู่ว่าตัดไม่สวย
พี่สาวก็เชียร์ทีมคุณจักรมาตั้งแต่
นี่
แรกแล้วในที่สุดก็ได้ลงเอยกันก็พี่สาวก็ปลาบปลื้มมาก
ลูกสาวไอ้ลูกชายฉันด้วยไม่เห็นหน้าเลย
ในลูกชายพี่
หนูยัง
ใหญ่
หนูใหญ่
ไม่ใช่อวยพรค่ะพี่หนุ่ยอวยพร
หนูใหญ่
อวยพร
ครับก็ขอให้ลูกกาฝาก ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เอาคุณแม่ประธานด้อมอวยพร
บอกประธานปิดงานด้วย
ดูดิเขาฟังผมที่ไหนล่ะ ยินดีด้วยนะครับกับทุกคนตรงนี้นะครับเรามากินเค้กกันดีกว่า
รออยู่
อันนี้คือ bye bye กันแล้วป่ะครับหรือว่า
แบมจูเซนกลับมากินเค้ก
เราไปกินเค้กได้
ได้อยู่กับ
bye bye ครับ
นะคะบ๊ายบาย
bye bye
มาถ่ายรูปหมู่กันไหม
ได้ครับ
แล้วผม
ขอโทษค่ะเมื่อกี้คือเสียงมัน mute ไปนานมาก
ผมปิดเลยป่ะ
เพิ่งเปิด mute แล้ว ได้ทำการอ่านเมนดูท่านแล้วขอบคุณนะคะที่บอก
ขอบคุณนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอโทษทีค่ะ
bye bye ครับ
บ๊ายบาย
รักนะครับ
เปิดเสียงให้แล้วนะ
bye bye bye.